โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Sword Art Online Fractured Daydream เองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Fractured Daydream เข้าสู่ part ที่ 12 แล้วนะครับ ก็เรากลับมาอีกครั้งนะผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Fractured Daydream นะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เกม Sword Art Online Fractured Daydream มีการอัปเดตซีซั่นใหม่เดี๋ยวทางเราก็จะมาทำการอัปเดตให้นั่นเองนะผมเนาะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ Sword Art Online Fractured Daydream ก็ทำการอัปเดตซีซั่นที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งส่องกันดูเลยกันแล้วกันนะครับว่าสำหรับอัปเดตซีซั่นที่ 4 นั้นมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะมา ก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะรู้สึกว่าทางเกมจะมีระบบใหม่มีชื่อว่าเศษเสี้ยวของเนชเองนะครับผมเนาะเขาบอกว่าเมื่อเราทำการเล่นบอสระดับโหดนะครับผมเนาะที่จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ซีซั่นที่ 4 ไปต้นไป จะได้รับเศษของเนชเป็นการ drop item ใหม่ เมื่อสะสมครบเศษเนชเมื่อสะสมเศษของเนชครบ 4 ชนิดนะครับ อาจจะมีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นในซีซั่นที่ 5 ซึ่งเศษของเนชจะ drop อย่างแน่นอนเมื่อเคลียร์บอสระดับโหดที่กำหนดได้ นอกจากนี้แม้ว่าจะปราบไม่ได้ทั้งหมด แต่หาก ลด HP ของบอสได้ถึงที่กำหนดเอาไว้จะ drop อย่างแน่นอนแนะนำให้ท้าทายเต็มที่ ซึ่งตามที่เขาบอกคือถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ 4 ชิ้นใช่ไหมอาจจะมีพิเศษในซีซั่น 5 ซึ่งผมเดาว่าซีซั่น 5 น้องเนชอาจจะ comeback หรือเปล่า เพราะเกมมันบอกว่านะ เก็บครบ 4 ชนิดอาจจะมีสิ่งที่พิเศษ ซึ่งผมเดาว่าถ้าเกิดเราเก็บครบ 4 ชิ้นใช่ไหมน้องเนชอาจจะกลับมา comeback คุณผู้ชมอาจจะกลับมา comeback เกิดใหม่หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ ซึ่งเขาบอกแค่ว่าเราต้องไปเล่นบอสระดับโหด ก็คือบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับผมเนาะโอเค และนี่คือหน้าตาทั้งหมดนะครับ ก็จะมี skin ใหม่นะผมแล้วก็รวมถึง skin ไม้ตายใหม่ด้วยเป็นของอาร์เซนากันหรืออ่ะเรามาดูรายละเอียดอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะมีไอเทมใหม่พกมาคืออะไรเนี่ย ของขวัญที่ระลึกจากทีมงานเริ่มฤดูกาลที่ 4 ของฝาก Fracture คืออะไรอ่ะ G-West คืออะไรอ่ะ ไอเทมใช้แล้วหมด ไอเทมที่ใช้ในการสร้างเครื่องราง อย่าบอกมันคือไอเทมการันตีอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับการปรับปรุงคาเคน อันนี้ตั้งแต่วันที่ 22 ใช่ปะ เราเอาวันที่ 3 กรกฎาคมดีกว่า อ่ะ นี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตของ ซีซั่นที่ 3 กันเลยแล้วกันนะครับว่า อัปเดตซีซั่น 3 เนี่ยซีซั่น4 มีอะไรบ้างนะผมเนาะเนื้อหาอัปเดตนะครับ 14.400 นะครับผมอัปเดตมีดังนี้ รายการที่เพิ่มเข้าใหม่ก็คือเพิ่มเนื้อหาตอนใหม่ 3 ตอน เพิ่มฟังก์ชันการแข่งขันแบบรวดเร็ว เปลี่ยนเงื่อนไขการปลดล็อกของ quest เป็น rank ผู้เล่นเท่านั้น นะครับผมเนาะก็คือเหมือนเขาปรับใหม่ ใช่ไหมก็คือฟังก์ชันการแข่งขันแบบรวดเร็วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเงื่อนไขปลดล็อกจาก quest กลายเป็น rank ผู้เล่นเท่านั้น แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเศษเสี้ยวของ nest 4ชนิด เป็นรางวัลระดับบอสสุดโหดก็คือบอสระดับโหดนั่นแหละนะแล้วก็ต่อมาเพิ่ม co-op ป่าแห่ง ดอลธนาอะไรสักอย่างใน World 3แล้วก็ World 5แล้วก็เพิ่มฮิลแฟง เจ้าแห่งโคบอร์ด โคบอลเบอร์เซิร์กเป็นบอส แล้วก็เพิ่มฟูคัสเดอะวาแคน ใน raid boss อ๋อ มันมี raid boss อันใหม่เพิ่มเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เพิ่มศึกบอสต่อเนื่อง3ชนิด ซึ่งเขาบอกว่าโปรดรอในสื่อ ในโซเชียลแล้วก็ต่อมาเพิ่ม quest เฉลิมฉลอง อันนี้ผม เดาว่าน่าจะเป็นฉลองครึ่งปีนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าเฉลิมฉลองเป็นยังไงเขาบอกว่ารอติดตามได้ในสื่อโซเชียลของ Twitch X ได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเพิ่ม Sword Golem Catastrophe ลงใน raid ลงในระดับโหดโอเค ก็คือ Sword Golem อยู่ในระดับโหดนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับผมแล้วก็ต่อมาเพิ่ม monster ใหม่สี่ชนิดนะครับผมกีแกนส์ แมนติสโอเวอร์คิงลิง ลอเชอร์ เทนิสอะไรอ่านไม่ได้วะแล้วก็ไบวอชเชอร์นะครับผมแล้วก็ต่อมาเพิ่มหอคอยใหม่ชั้นที่ 21 ถึง 25 แล้วก็มีการเพิ่มอาวุธใหม่นะครับผมเนาะเพิ่มเครื่องรางสามารถรวบรวมวัสดุสำหรับการทำเครื่องรางเพื่อสร้างไอเทมขึ้นมาได้ โดยหาวัสดุได้จาก co-op นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มีการเพิ่มภาพวาดใหม่ลงใน ก็คือคุณจำเศษเสี้ยวนั้นได้ไหมที่มันให้ปลดรูปภาพนั่นแหละก็คือมันเขาเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็ต่อมาเพิ่มฟังก์ชัน สลับ quest สลับข้อมูล quest ซึ่งเขาบอกว่าสามารถแสดงข้อมูล quest บนหน้าจอปรับแต่งขนาดจับคู่ได้ เฮ้ย ใช่หรอ เพิ่มฟังก์ชันสลับข้อมูล quest ก็คือระหว่างที่เรากำลัง จับคู่ใช่ไหมเราขนาดที่เรากำลังปรับแต่งเราสามารถดู quest ได้เฮ้ยอันนี้ดี ซึ่ง มันดีอะไรมันดีตรงไหนรู้ไหมเผื่อบางคนลืมซึ่งยกตัวอย่างก็คือผมนี่แหละ นะครับผมเนาะ ก็ ถือว่าดีนะก็คือเหมือนระหว่างที่แบบเราพักหน้าจอแล้วก็คือเขาน่าจะขึ้น quest ให้เราดูซึ่งเดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ต่อมาเพิ่มฟังก์ชันแสดงค่าความเสียหายบนหน้าจอนะครับผมเนาะต่อมาเพิ่ม bundle ใหม่ในร้านค้า รายการที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมโอ้โคตรเยอะเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีบอ่านก็คือแคมเปญเร่งทำผลงานตั้งแต่ต้นกลายเป็นแคมเปญประจำแล้วค่าประสบการณ์3เท่าจนผู้ rank เวล90ปรับรางวัลตามฟังก์ชันของการแข่งขันแบบรวดเร็วสำหรับการแข่งขันแบบรวดเร็วจะรับประกันเครื่องสวมใส่ในตำนาน1ช่องแน่นอนและเครื่องสวมใส่ระดับมหาการ1ช่องการขอความช่วยเหลือจะรับประกันเครื่องสวมใส่ระดับตำนานและเครื่องสวมใส่มหาการ1ช่องส่วน co-op แบบรวดเร็วและ raid boss รวดเร็วจะรับประกันเครื่องสวมใส่ มหากาพย์1ช่อง raid boss ระดับโหดจะรับประกันเครื่องสวมใส่ ตำนาน2ช่องและเครื่องสวมใส่ระดับมหากาฬ2ช่อง ปรับจำนวนคำท้าทายรายสัปดาห์และค่าประสบการณ์ที่ได้รับ ปรับ quest ที่ให้มีขีดจำกัดสำหรับ rank ของเครื่องสวมใส่ที่อยู่แค่155ปรับให้ NPC ควบคุมคอนโซลนั่นแหละปรับให้ NPC มันฉลาดหน่อยนั่นแหละนะผมปรับค่าสถานะและทักษะของตัวละครที่เล่นได้ปรับเอฟเฟกต์พิเศษของเครื่องสวมใส่ นะผมเนาะซึ่งหลักๆอัปเดตของ เวอร์ชันซีซั่น4ประมาณนี้นะผมเนาะ ต่อมานี่คือการแข่งขันแบบเร่งด่วนนะผมเนาะก็เหมือนเอาเป็นว่าการแข่งขันเร่งด่วนคือเหมือนเขาให้แน่ๆให้แน่ๆของ1ชิ้นนะครับผมเนาะก็หลักๆโดยประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะเรามาดู อ๋อมี multi quest ด้วยเหรอ multi quest คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะอ๋อฟังอ๋อมันคือด่านใหม่การแข่งขันแบบเร่งด่วน อ๋อ คือมันรวมให้เลยเหรอ โอเคผมเข้าใจละการแข่งขันแบบเร่งด่วนคืออะไรก็คือมันจะมีบอสระหว่างนั้นมาใช่ไหมแล้ว หลังจากนั้นอ่ะ มันจะมีเวลาให้เราตีบอสถ้าเกิดบอสตายก็คือตายเลยแล้วก็รอรีใหม่ นะครับผมที่ได้ครับบอกว่าดอกมหากาฬหนึ่งช่องเฮ้ย น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ โอเค แล้วก็เฉลิมฉลองนะครับผมอันนี้เป็นวันเกิดเหมือนเดิมเนาะ โอเค อิสระ quest นะครับ เขาบอกว่ามีเพิ่มเนื้อเรื่องเพิ่มเติมใช่ไหมDLC 4 เตรียมตัวได้เลยนะ ตอนนี้มีการเผยแล้วนะครับผมเนาะ ที่เหลือก็รอดูวันที่แล้วกันนะว่าวันที่อย่างไงนะครับผมเนาะ โอเค อ่ะก็มีการเผยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสำหรับตัวละครทั้งสองคนใหม่ก็คือ มิโตะนะครับจะเป็นสาย fighter และอลิส บูอลิสอะไรนะอลิสชุดอะไรวะ ยูทอลิงนะครับจะเป็นสาย mage นะครับผมเนาะก็ ด้วยความที่อวตารอลิสมันเป็น AO เนาะ ก็พอคุณผู้ชมพอเข้าใจได้อยู่ใช่ไหม โอเค ต่อมาเครื่องรางนะครับ โอ้มีการปรับเครื่องรางใหม่ว่ะ เมื่อใช้ไอเทมจาก เมื่อใช้ G ไว้จากเทม นอกจากจะสามารถสร้างเครื่องรางได้แล้ว ยังสามารถตรวจสอบเครื่องรางที่มีอยู่ได้ด้วย สามารถติดตั้งเครื่องรางให้กับตัวละครได้คนละชิ้น ซึ่งติดตั้งให้กับตัวละครใดก็ได้ ไม่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งโอ้ดังนั้นคัดสรรความแข็งแกร่ง เหมือนจะเป็นไอเทมใหม่นะครับผมเนาะ ไอเทมใหม่ นะครับก็ตามนั้น แล้วก็ต่อมาอันนี้คือหน้าตาของซีซั่น4นะครับผมเนาะสำหรับซีซั่นที่4นะครับก็ skin ที่แจกรอบนี้เป็น skin ของลิสเบธนะครับเป็นย้อมสีเขียวนะครับแล้วก็หมวกนะจ๊ะ นี่เหมือนเป็นหมวกนักสืบปะหมวกนักสืบนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับ คิริโตะโดน ตีหลัง <laughs> แล้วก็ลิสเบธกับ น้องซิก้านะครับผมเนาะ โอเค หมวกนักสืบนะครับของรางวัลเหมือนเดิมแล้วก็ อันนี้คือท่าโพสเจ็บปวดนะครับ ท่าโพสรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บตาข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ตั๋วใบเดียวเหมือนเดิมเนาะ โอเค หลักๆก็ไม่มีอะไรมากเลย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนื้อเรื่องก่อนนะมันชนว่ะ ก็สำหรับ DLC 4 ก็รอดูอีกทีหนึ่งแล้วว่า DLC 4 จะมาอีกทีตอนไหน นะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือกิจกรรมคร่าวๆนะครับสำหรับการเก็บชิ้นส่วนของ น้องตัวนี้น้องเนชนะครับผมเนาะ ก็นี่ เคลียร์อีเวนต์ระดับบอสสุดโหดด้านล่างนี่เพื่อเก็บชิ้นส่วนของเนสให้ได้4ชนิดก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 24 กรกฎาคมก็จะเป็น Scout Reaper Template นะครับ 7 สิงหาถึง 14 สิงหาจะเป็นหุ่นยนต์นะครับ 4 กันยาถึง 11 กันยานะครับจะเป็นคาเคนซึ่งเขาบอกว่ากิจกรรมนี้ก็คือจะอยู่ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงปลายเดือนของ สิงหาเลยสิงหาไปเดือนกันยายนนะครับผมเนาะแล้วก็มีการเพิ่มด่านสุดท้ายก็คือ 18 ถึง 2 ตุลาจะเป็นบอสระดับโหดที่ระบุ ข้างบนจะสับ เปลี่ยนรายวันเมื่อเก็บรวบรวมชิ้นส่วนครบ4ชนิดสามารถปลดล็อกเนช นี่โอเคสรุปตามนั้นก็คือเหมือนก็คือคุณต้องเล่น <laughs> ก็คือผมต้องเล่น ไอ้ด่านระดับยาก ให้ได้ครบ4ชิ้น ซึ่งเขามีเวลาให้4ช่วง ระบบคือเขามีเวลาให้4ช่วงถ้าเกิดเราเล่นไม่ไหวก็ไม่เป็นไรซึ่ง วันแรกเขาบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่17นะครับก็ต้องรอเนาะ17ถึง24กรกฎาคมก็เขามีความรู้สึกว่าเขามีเวลาให้ประมาณ5ช่วง นั่นเองนะครับก็ เพื่อนน้องเนชเราทำได้อยู่แล้วใช่ไหมโอเคซึ่งก็บอกว่าน้องเนชจะปลดให้ในฤดูกาลที่5ซึ่งเขาบอกว่าเราต้องเก็บ ไอ้คริสตัลของน้องเนี่ยครบ4ชิ้นก่อน นั่นเองนะครับเอาโอเคมา เรามาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับว่าเนื้อเรื่องรองมีอะไรไหม ไม่น่ามีเนาะ ที่เขาบอกน่าจะเป็น DLC มากกว่าใช่ไหม โอเค ก็สรุปกันอีกรอบนึงนะมิโตะ fighter นะครับแล้วก็อลิสชุด Little Ring นะครับจะเป็นสาย mage นะครับก็ใครที่ซื้อแล้วก็เตรียมตัวเล่นกันได้เลยนะครับอ่ะเรามาปิดท้ายสิ่งที่ผมรอคอยที่สุดในชีวิตก็ชีวิตดีกว่าคือ ชุดของ ใช่ครับชุด ซีซั่นที่4 <laughs> โทษทีสมอง render ช้าหน่อยพอดีเมื่อเช้านี้ไลฟ์ไอ้เจ้าไอ้นี่พอดีผมไลฟ์ไอ้เจ้าเกมแล้ววะPersona 5นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skin ที่ขายคืออะไรนะครับผมเนาะสำหรับ skin ที่ขายของไม้ตาลนี่คือเป็นอาซึนะจังจาก Sword Art Online Memory Defect เฮ้ย ไอดอลยอดนิยมผู้เต็มเปลี่ยนไปด้วยความรักและความพยายามเฮ้ยอาซึนะเหรออาซึนะจาก Memory Defect เฮ้ยน่าสนใจ ประเด็นคือผมไม่ได้เล่นแล้ววะ ชิบหายละ <laughs> ผมไม่ได้เล่นแล้ววะ นะครับก็สำหรับ skin ไม้ตายใหม่ไม้ตายใหม่เนาะก็จะเป็น skin ของน้องอาซึนะจัง นะผมเป็นอาซึนะชุดของ Memory Defect นั่นเองนะครับผมเนาะก็ จำไม่ได้ว่าช่วงไหนแต่รู้แค่ว่ามันเป็นชุดไอดอลน่าจะเป็นชุดไอดอลในสมัย4ดาวถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อมาก็จะเป็นชุดของน้องรีฟานะครับผมเนาะ นี่โอ้ดาบเว้ย skin ดาบสวยนะ ใส่ได้ทั้งหมด2คนเนาะจะมีพี่คลายกับน้องรีฟาจัง นะครับต่อมาควิเนล่านั่นเองนะครับผมเนาะนี่เป็นชุดออกแนวเวทมนต์แล้วก็มีหน้ากากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นท่า pose ของท่า pose การ์ดปะท่า pose การ์ดประจำตัวของควิเนล่านะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้ชุดอะไรวะน่ะ ชุดพยาบาลเหรอ อ๋อเป็นผู้รักษาบาดแผลให้กับพรรคพวกใน GGO โอเคโอ้โหชุดโคตรใหญ่เลย <laughs> เป็นชุดพยาบาลในฉบับ GGO นะครับ ชุดพยาบาลเอ้ยเอาจริงสวยนะ สวยสวยสวยอันนี้คือ skin หลัก ต่อมาเรามาดู skin รองกันดีกว่านะครับว่าเขาขายอะไรบ้าง อย่างแรกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เคยพลาดสำหรับซีซั่น2ซีซั่น2ส่วน2แล้วก็ซีซั่น2ส่วน3ก็สามารถมาซื้อได้ในราคา 1 คูปองนะครับหรือว่า 600S นั่นเองนะครับเรามาดู skin ที่เขาขายเพิ่มดีกว่าเริ่มมาแต่ skin แรกคือ skin ของ GGO นะครับก็เป็น skin ชุด หนังธรรมดา นะครับผมราคา 1 ปอง ต่อมาโอเบรอนนะครับ ตามนี้เลยแล้วก็มี ท่าพประจำตัวของเขานะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอจินะครับโอ้ย skin เอจิสวยเนาะ มันก็คือ skin มันเกิดแหละแค่ว่าตัดกระโปรงด้านหลังออก อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ อ๋อมันคือที่ใส่หูอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นโปรไฟล์ด้านหลังโอ้ย เป็นกราฟโปรไฟล์ด้านหลังโอ้ยสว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 ย อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นของที่ยังเหลือนะของเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็ยังขายเหมือนเดิมฤดูกาลที่1ฤดูกาลที่2นะครับก็ใครที่เคยพลาดนะครับสามารถมาซื้อกันได้เลยอันนี้คือฤดูกาลที่3นั่นเองนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวผมว่านะ เดี๋ยวจะรอชีนอน Memory Defect ดีกว่า นะครับผมเนาะ เอาไงกับอาซึนะดีวะ อาซึนะผมไม่ได้เล่นแล้ววะ แต่เพื่อคอนเทนต์ครับเราซื้อดีกว่าไหม <laughs> อาซึนะไม่ได้เล่นแล้ววะ อ่ะงั้น ซื้อเลย ซื้อเลยครับ เรียบร้อย <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปรีวิวของ skin ของเจ้าอาซึนะ Memory Defect แล้วกันเนาะว่า skin เป็นไงนะครับไอ้เชี่ยชิบหายแล้วผมลืมแคปรูป ไอ้หายกูลืมแคปรูปเฟน โอเค ก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับอัปเดต ซีซั่น4นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กัน นะฮะก็ทางเราก็ พยายามอัปเดตเท่าที่จะได้แล้วนะครับผมเนาะโอเคไปแล้วผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ใน คลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วก็นี่ท่านผู้ชมสังเกตด้านบนไหมอันนี้ลืมพูดเลยคืออันนี้เป็นคริสตัลของเนสนะถ้าเกิดว่าเราเก็บครบแล้วมันก็จะขึ้นตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคไปละบ๊ายบายจ้า โอเคฮะท่านผู้ชมก็ขออนุญาตพูดอะไรปิดท้ายหน่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมจำไอ้นี่ได้ไหมไอ้หินที่มันบอกว่าอัพเครื่องรางอันใหม่อ่ะแต่แล้วผมก็งงว่าเฮ้ยอะไรมันคือเครื่องรางวะแต่พอผมมาสังเกตตัวละครใช่ไหม มันมี item เครื่องรางอันใหม่เว้ย ซึ่งมันเป็น item เครื่องรางไว้สำหรับเฉพาะธาตุ นะผมเนาะเนี่ยอันนี้คือผมลองไปสร้างขึ้นมาใช่ไหมมันจะมี สีทอง สีฟ้า สีแดง ซึ่งตรงสีผมว่าน่าจะสื่อถึง ตัว ธาตุมากกว่า นะครับผมนะนี่มันมีธาตุแสงอะไรมาเนี่ย ก็คือมันคือเครื่องรางเว้ยแต่มันเป็นเครื่องรางอีกอันนึงที่ทำให้ตัวละครมันดีขึ้น แล้วสิ่งที่ผมตกใจนั่นก็คือ ตอนที่ผมสร้างเครื่องรางใช่ไหมคุณผู้ชมดูแอนิเมชันนะ3 2 1ปั๊บ เฮ้ย มิโตะสร้างเครื่องรางให้ มิโตะสร้างเครื่องรางให้ เฮ้ย มิโตะสร้างเครื่องรางให้ไว้คุณผู้ชม ซึ่งเอาจริงๆเครื่องรางอ่ะมันก็เหมือนกับเครื่องรางปกตินะครับแค่ว่ามันเป็นเครื่องรางอีกแบบนึง ซึ่งไอตรงสีน่าจะบอกถึงคลาสเฉยๆนะครับผมเนาะ เราซึ่งเขาบอกซึ่งข้อดีของเครื่องรางอันนี้รู้ไหมคืออะไร เราสามารถเอาเครื่องรางพวกนี้ใส่ให้กับตัวไหนก็ได้ จะใส่ให้กับสายไหนก็ได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการใส่ให้กับตัวไหนธาตุอะไรเลยมานี้นะครับผมเนาะก็ หลักๆประมาณนี้แค่มาเสริมเฉยๆไม่มีอะไร